กิโลกรรม ประพันธ์โดยมาลัยเทพ ใครเคยซื้อของจากตลาดนัดหรือตลาดสดแล้วแม่ค้าชั่งของให้ไม่ครบบ้าง เป็นคำถามที่ทำให้ผู้ที่ประสบกับตัวเองรู้สึกหงุดหงิด ตัวอย่างเช่น ซื้อเนื้อหมู1 กิโลกรัม ได้หมูกลับบ้านเพียง9 ขีดอะไรทำนองนั้น ในวันนี้ผู้เขียนเลยอยากเขียนเรื่องราวกรรมที่เกี่ยวกับเครื่องชั่ง หรือพ่อค้าแม่ค้าทั่วๆไปมักจะเรียกกันติดปากสั้นๆว่า กิโล ย้อนไปเมื่อ 40 ปีก่อน ลิมเป็นลูกคนจีนที่มาตั้งรกรากในประเทศไทย ครอบครัวลิมจะรักลูกชายออกหน้าออกตา หากลูกคนไหนถ้าเรียนจบชั้นมัธยมปลายแล้วเอ็นไม่ติด ถ้าเป็นลูกชายจะให้เรียนต่อมหาลัยเอกชนได้ หากเป็นลูกสาวก็ต้องออกมาช่วยงานที่บ้าน ทำงานอย่างเดียวหากเอ็นไม่ติด อาลิมเอ้ย ลือไปดูแผงผักละกัน ไม่ต้องเรียนหรอก ช่วยกันหาเงินส่งเฮียชายกับเฮียหยงเรียนก็พอ เขาเป็นผู้ชายเป็นพี่ใหญ่พี่รอง ต่อไปจะได้ดำรงวงตระกูลเรา ปีหน้าปู่เหลียวลือก็ออกเรือนแล้ว นั่นคือสิ่งที่เตี่ยได้บอกลิม แผงผักในตลาดสดขนาดใหญ่ คือสิ่งที่ลิมได้รับมอบหมายจากที่บ้านให้ดูแล ลิมต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปเข็นผัก จัดร้านและทำทุกอย่าง ชีวิตวัยรุ่นไม่ได้สุขสบายเหมือนคนอื่น ทำให้ลิมแอบน้อยเนื้อต่ำใจ เตี่ยกับหมาม้ามาโดยตลอด ลิมมุ่งมั่นที่จะให้เตี่ยยอมรับและเห็นว่าลูกสาวก็ทำอะไรได้ไม่แพ้ลูกชาย จึงขยันและทำทุกวิถีทางที่จะค้าขายให้ได้กำไรมากๆ เพราะลิมจะรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้รับคำชื่นชมจากเตี่ย อาลิมเอ้ยลือเก่งจริงๆ ขายผักแผงเล็กๆได้กำไรมากกว่าที่เตี่ยเคยทำซะอีก เตี่ยชมลิมต่อหน้าลูกๆคนอื่น กิมเฮงเองต้องเรียนรู้กับเจ๊ลิมเขานา แผงของลือน่ะขาดทุนย่อยยับอย่างเงี้ย เตี่ยก็ซีนาเซ เตี่ยบ่นพึมพำเรื่องกิมเฮงน้องสาวอีกคนที่ดูแลแผงผลไม้ในตลาด ลิมเป็นคนหนักเบาเอาสู้มีอัธยาศัยไมตรีต่อทุกๆคน ทำให้คนในตลาด ต่างรักใคร่ชอบพอ ในที่สุดลิ้มก็เก็บสะสมเงินเซ้งแผงเล็กๆเป็นของตัวเองได้ และ ได้แต่งงานกับเฮียซงเจ้าของร้านขายส่งอยู่หน้าตลาด กิจการขายผักของลิ้มไปได้ดีทำให้ลิ้มมีกำไรมากพอที่จะเซ้งแผงเพิ่มแล้วปล่อยให้คนอื่นเช่า จากนั้นลิ้มแม่ค้าขายผักชีวิตก็ผกผันเปลี่ยนเป็นเจ๊ลิ้มในเวลาต่อมา ชีวิตแต่งงานของเจ๊ลิ้มดูดีในสายตาของทุกๆคนในตลาด ถือว่าเป็นคู่ตัวอย่าง ขยันอุตสาหะสร้างเนื้อสร้างตัว จนกระทั่งลิ้มคลอดลูกชายคนแรก ท่ามกลางความดีใจของเฮียสง ลูกชายอ้วนท้วนสมบูรณ์หน้าตาน่ารักเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปที่พบเห็น ในปีถัดมาลิ้มก็ได้ให้กำเนิดลูกชายคนที่สอง และลูกสาวคนที่สามให้เฮียสงชื่นชมดังใจหมาย กาลเวลาผ่านไปเหมือนติดปีก เฮียอาลี6 ขวบแล้วยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะ ครูที่โรงเรียนบ่นประจำลิ้ม ปรารภกับสามีถึงเด็กชายหลี่ลูกชายคนโต เขายังเด็กอยู่เดี๋ยวเรียนป.1 ก็จะดีขึ้นเองแหละหรือก็ค่อยๆบอกค่อยๆสอนก็แล้วกัน เฮียสงตอบแบบไม่สนใจเพราะอาหลี่เพิ่งอยู่ชั้นอนุบาลเอง เฮียเคยสังเกตไหมอาหลี่เขาไม่ค่อยพูดคุยหรือสุงสิงกับใครเลยนะ เวลาอาชิงกับอาเจนเข้าใกล้เขาก็รีบเดินหนี ก็มันขี้อายเหมือนเตี่ยมันตอนเด็กๆนะสิ อาชิงกับอาเจนน่ะมันพวกเด็กทโมน เฮียสงเปรียบเทียบลูกอีกสองคนที่พัฒนาการตรงข้ามกับพี่ชาย ฉันว่าเขาพัฒนาการช้ากว่าเด็กอื่นๆนะเฮีย ลือน่ะคิดมากอาลิม ความหวั่นวิตกของลิมพอกพูนมากขึ้นเมื่ออาหลีลูกชายเริ่มเก็บตัวเงียบ ไม่สบตาไม่ตอบรับหรือสื่อสารกับคนรอบข้างเขามักนั่งทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งซ้ำไปซ้ำมาทำอยู่อย่างนั้นซ้ำๆทั้งวันโดยไม่สนใจว่า เวลาจะถึงแค่ไหนหรือใครจะทำอะไรไปแล้ว ลิมพยายามบอกเฮียสงว่าลูกชายคนโตมีปัญหา แต่เฮียสงไม่สนใจเพราะคิดในแง่ดีว่าอาหลีเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัว สุดท้ายลิมตัดสินใจพาอาหลีไปหาหมอ ภาวะออทิซึม เด็กออทิสติก ลิมช็อกกับสิ่งที่รู้หมอบอกว่าอาหลีเป็นเด็กที่มีความบกพร่องทางสมอง ความสับสนว้าวุ่นเข้าครอบงำจิตใจ ลิ้มเฝ้าครุ่นคิด ว่าทำไมเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นมาได้ในชีวิตของเธอ ความสุขของครอบครัวที่เคยมีก็เริ่มหายไป เฮียสงดูจะเป็นคนที่รับไม่ได้ในเรื่องของลูกชายหัวปีที่มีปัญหาทางสมอง เขาเริ่มเก็บตัวไม่ยอมออกงานสังคม ลิ้มก็เช่นกัน หล่อนไม่ค่อยออกไปร้าน หรือตลาดที่ชอบไป กลัวคำถาม กลัวผู้คนจะพูดเกี่ยวกับอาลี ความหวาดกลัวของลิ้มลามไปสู่อาชิง ลูกชายคนรองและอาเจินลูกสาวคนเล็กวัย5 ขวบและ3 ขวบตามลำดับ ลิ้มไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปปรึกษาใคร นอกจากป้าสำเนียงคนรับใช้เก่าแก่ที่บ้านของเธอ ลิ้มทำใจให้เข้มแข็งนะ คิดซะว่าเป็นเวรกรรมก็แล้วกัน ป้าสำเนียงปลอบ ขอบใจป้ามาก ฉันไม่รู้จะพูดคุยให้ใครฟังดี มันเจ็บปวดทุกครั้งที่ได้ยินคนเขาพูดว่าลูกเราปัญญาอ่อน เอ็งจะบอกป้าได้ไหมว่าเอ็งไปทำกรรมอะไรไว้ ถึงได้ตกทอดมาถึงลูกเนี่ย มันต้องมีอะไรสักอย่าง คนรุ่นพ่อรุ่นแม่ต้องทำอะไรไว้ ลูกหลานถึงต้องมารับเคราะห์ บอกป้ามา ป้าสำเนียงถามตรงประเด็น หรือว่านี่เป็นเวรกรรมของการโกงตาชั่งของฉัน โกงตาชั่ง กิโลนะหรือ ป้าสำเนียงทำสีหน้าแววตาฉงนสงสัยทำให้ลิ้มเล่าต่อ เตี่ยชมฉันทุกครั้งที่ฉันขายของได้กำไรเยอะแยะกว่าพี่น้องคนอื่น ป้ารู้ไหมฉันทำอย่างไร ใบหน้าเศร้าสร้อยของลิ้มเล่าเคล็ดลับการทำกำไรให้ป้าสำเนียงฟัง ลูกค้าสั่งของ1 กิโลฉันจะชั่งให้8 ขีดบ้าง9 ขีดบ้าง และต้องทำให้ไวเพราะลูกค้าจะได้มองไม่ทัน ทำเป็นหยิบหยิบแถมแถมอะไรก็ทำนองนี้ ลูกค้าจะได้รู้สึกดี และอยากกลับมาซื้อประจำ เพราะคิดว่าฉันแถมให้ทุกครั้ง แต่ความจริงแล้วฉันให้เขาไม่ครบกิโลต่างหาก ยิ่งเตี่ยชมฉันต่อหน้าพวกอาเฮียทั้งหลายฉันยิ่งทำ ตอนนั้นความรู้สึกผิดชอบไม่มี แค่ได้เงินมากๆแลกกับคำชมจากปากเตี่ยเท่านั้น ฉันก็ดีใจแล้ว โธ่อาลิม จริงหรือนี่ ลิมพยักหน้าด้วยความสลดไม่ยอมพูดอะไรอีก ป้าสำเนียงสอนลิมว่า เวรกรรมคือผลแห่งการกระทำที่ผ่านมาในอดีต ถึงแม้ไม่สามารถกลับไปแก้ไขให้ดีได้ แต่เราสามารถทำวันต่อวันให้ดีขึ้นได้ อาหลีก็ให้ถือว่าเป็นสิ่งเตือนใจให้ลิ้มระลึกถึงอดีตที่ผิดพลาด โชคดีที่เขาไม่ถึงขั้นปัญญาอ่อนไม่รู้เรื่องเอาเสียเลย อย่างน้อยอาหลีก็ยังคงช่วยเหลือตัวเองได้ แม้ว่าการพัฒนาจะหยุดความนึกคิดจะเป็นเพียงเด็ก7 ขวบเท่านั้น เรื่องความโกงเป็นเรื่องของคนที่ขี้โกง ถ้าผลกรรมแห่งโกงมันตกไปถึงลูกถึงหลาน คนที่คิดจะโกง เขาคงจะไม่ทำแบบนั้น เรื่องราวนี้ไม่ได้จงใจใส่ร้ายหรือซ้ำเติมผู้ใดเป็นเพียงการเล่าเรื่องราวเพื่อสนับสนุนให้ผู้คนเน้นทำความดีละเว้นกรรมชั่ว ขอขอบพระคุณที่กดติดตามและรับฟังมาจนจบ ขอขอบคุณผลงานประพันธ์จาก มาลัยเทพ เคยตีพิมพ์มาแล้วในคอลัมน์เส้นทางกรรมผู้เล่าได้นำเรื่องราวมานำเสนอต่อท่านผู้ชมภายใต้ลิขสิทธิ์อันถูกกฎหมาย